เรียนไปด้วย รับงานตัดต่อไปด้วย ยากไหม ผมขอบอกเลยว่า ขอแนะนำตัวกันก่อน เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะครับผม ผมชื่อนายธนาพล ศักดิ์ประสาทนะครับ ชื่อเล่นชื่อเซิร์ฟ เป็น editor ครับ ทำไมถึงเลือกมาตัดต่อใช่ไหมครับ ก็เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับของการเรียนปีหนึ่ง ก็คือเราเนี่ยชินกับการเรียนมัธยมมาก่อนใช่ไหม คือแบบว่าเรียนวันละแบบ แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย เออ พอขึ้นมหาลัยเนี่ยมันเรียนแบบบางวันก็เรียนแค่ สาม ชั่วโมง หรือแบบครึ่งวันอะไรอย่างงี้นะ นั่นแหละครับ ใช่ครับ พอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันน่าเบื่อครับ ก็พอเลิกเรียนมาเราก็จะมานั่งอยู่กับคอม แล้วเราก็แบบค่อนข้างจะมี skill การใช้โปรแกรมต่างๆของ Adobe ติดตัวมานะครับ จากตอนเรียนมัธยม แล้วบังเอิญเนี่ยเราแบบไปเจอยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เรารู้จักใช่ไหม เขาประกาศรับสมัครพนักงานฟรีแลนซ์ประจำช่อง เราก็เลยลังเลอยู่นะแรกๆ เพราะแบบเราไม่เคยมีประสบการณ์การตัดต่อมาก่อนเลยใช่ไหม แล้วอยู่ดีเราจะไปทำงานกับช่องที่มี Subscriber แบบโอ้โหหลักแสน sub เลยเนี่ย เราแบบกลัวไปทำงานเขาพังเหมือนกันนะ เออ คือแบบเราไม่เคยตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube หรือแบบสายคอนเทนต์มาก่อนเลยนะ แต่ว่ามีพื้นฐานการใช้โปรแกรมมาก่อน อ่า ก็เลยแบบ เอาวะ ลองดูเพราะมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็ผมอยากรู้ว่าผมชอบงานตัดต่อจริงๆไหม ก็เลยถือโอกาสนี้ตัดสินใจทำดูนะครับ ก็ผมเคยได้ยินคำคำหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราชอบสิ่งนั้นไหม ให้เราลองทำมันดู แล้วถ้าเราทำแล้วเราไม่เหนื่อย แสดงว่าเราชอบมัน เออ แล้วก็นัดให้ไปให้ไปลองงานนะครับ พอไปถึงเนี่ยทำอะไรไม่เป็นแบบ แบบว่าจะเริ่มตัดยังไงเลยใช่ไหม แต่ว่าพี่เขาใจดีนะครับ พี่คนที่ตัดประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาคอยช่วยสอนนะครับ แล้วก็เราก็ถือโอกาสนั้นเรียนรู้จากพี่เขาไปเลย แล้วก็ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเนี่ย เราต้องถาม ใช่ครับ การถามเนี่ยสำคัญมาก ยิ่งเราถามเรายิ่งได้ ได้เยอะมากๆเลยครับ ช่วงนั้นก็คือแบบ โอ้โห เป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของผมเลยอะ แบบจากมีแค่ skill พื้นฐาน แต่ว่าใช้งานโปรแกรมไม่ค่อยเก่ง หรือแบบไม่รู้เทคนิคการใช้ใช่ไหม ก็แบบกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ นี่แหละครับ ก็เป็นการเริ่มงานคร่าวๆ แล้วถามว่าแบ่งเวลางานยังไง สเกลงานฟุตเนี่ยประมาณแบบ ยี่สิบ นาที หรือไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ แล้วเราตัดเอาแค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีเนี่ย ความทำจริงๆจังๆเลยประมาณ สองถึงสาม วันก็ได้แล้ว ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะ สบายด้วย แล้วก็แบบไม่เหนื่อยเลย เพราะแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เราว่างจากการเรียนอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์โควิดนะ work from home เนี่ยยิ่งทำง่ายเลย เพราะแบบเรียนออนไลน์เสร็จปุ๊บ เราก็ตัดต่อต่อได้เลยนะครับ เราแบบลดเวลาในการเดินทางไปมหาลัย แล้วก็การแต่งตัวกินข้าวอะไรได้นะ เพราะเราทำทุกอย่างอยู่ที่ห้องหมดเลย สรุปแล้วนะครับ ตัดต่อวิดีโอลง YouTube ไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ย สบายมาก โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังจนจบ บาย